Task 1 20 นาทีเท่านั้น Part 2 40 นาทีเท่านั้นนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของ task แล้วนะคะ เนื้อหาคืออะไรนะคะ ก็คือ visuals อันนึงแล้วก็ writing an essay อันหนึ่งเนาะ และสุดท้ายค่ะก็คือจำนวนคำนะคะจำนวนคำของ task 1เนี่ยให้เขียนเท่าไหร่คะ มากกว่า 150 คำ at least 150 words เขียน 149 ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ A and the นับไหม นับ ถ้าเกิดใครทำเป็นระบบคอมพิวเตอร์นะคะ มันจะมี word count ให้เลย เราไม่ต้องนั่งนับเอง ฉะนั้น A and the ก็นับหมดนะคะ ส่วนถ้าเป็น essay ค่ะ ต้องเขียนมากกว่า 250 คำขึ้นไปค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นคำย่อ
คำย่อก็คือถือว่าเป็นนับเป็นหนึ่งก้อนค่ะ
เป็นหนึ่งก้อน
เป็นหนึ่งก้อน สมมุติอย่างเช่นคำว่า e จุด g จุดอย่างเงี้ยที่แปลว่า example เนาะนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งก้อน โอเค ขอบคุณค่ะ นะ อ่ะ alright อันนี้วิธีการนะคะ หนูลองไปนั่ง word เขาใน document ได้อะไรนะ โปรแกรม Microsoft Word เออ Microsoft Word Google Doc อะไรอย่างเงี้ยก็มี word เขาให้นะคะ วันนี้เราจะได้ดูเฉพาะ task 1 กันอย่างเข้มข้นนะคะ ส่วน task 2เนี่ยอาจจะเป็นโบนัสนะคะ ถ้าดูเวลาแล้ว อู้ทันเนาะทันเนาะวิคุณนี่สอนเร็วไปไหมเนี่ย เขาให้เวลามา 2 ชั่วโมงตอนนี้ <laughs> นะคะคุณนิดสอนไปครึ่งชั่วโมงได้ 40 นาทีอ้าวโอเคโอเค ได้ได้ได้เรามีแถมเรามีแถมนะคะ ไม่ต้องห่วง อ่ะ งั้นลองดูกราฟกันดีกว่านะเจอโจทย์เจอภาพอื่นอื่น <laughs> อย่าเพิ่งอื่นอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อน อ่ะ ได้เลยอ่ะ task 1ไม่ง่ายไม่ง่ายเลยนะคะ ไม่ง่ายนะ สิ่งที่เราเจอเขาจะให้อะไรมาบ้าง อันที่หนึ่งคุณจะใช้เวลาเท่าไหร่คะ How long are you going to spend for this task? 20 minutes, right? What does this graph show? Okay, and then how many words that you have to write? 150 at least. โอเค เห็นไหมเขาโจทย์บอกว่า at least 150 ถ้าเขียนน้อยกว่านั้น penalty เนาะนะคะ band ก็จะลดลงไปนะคะอ่ะคราวนี้สิ่งที่เราต้องมาทำนะคะในสำหรับtask 1เนี่ย เราต้องตอบให้ได้ค่ะว่ากราฟมีอะไรพูดถึงเรื่องอะไร อันที่ 2 overview ของมัน และอันที่ 3 คือ give the detail นะคะ give the detail ฉะนั้นนี่คือ 3 สิ่งที่ต้องการสำหรับคำตอบนะคะสำหรับ task 1 เราต้องบอกก่อนว่าอ่ะกราฟนี้เกี่ยวกับอะไร อันที่ 2 ภาพรวมของกราฟนี้คืออะไร และอันที่ 3 บอกรายละเอียดนิดนึงที่สำคัญ เขาบอกตรงนี้เลยนะคะว่าต้องเป็น main features ฉะนั้นเราต้องเขียนตัวเลขทุกอันไหม
No.
No, just only include only the main features. Okay? ส่วนอันนี้ก็คือ make comparisons มีการเปรียบเทียบข้อมูลด้วยนะคะ ถ้าอยากจะเห็นเนี่ย อันไหนโดดเด่นที่สุดคะ
Holiday.
Holiday เนอะพุ่งสุดเลยนะคะ ในขณะที่อันอื่นเป็นไงเอ่ย
ต่ำหน่อย
อันอื่นมันก็จะ
ไม่ค่อยสูง
ไล่เลี่ยกันไล่เลี่ยกัน ฉะนั้นนี่คือฟีเจอร์เด่นใช่ไหมคะ จับให้ได้นะ โอเค งั้นสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ What the paragraph shows, the overview or trend and important data นะคะ These are the requirements for task 1 อ่ะ เรามาตอบคำถามกันทีละข้อนะคะอ่ะดูโจทย์ก่อน What does the graph show? What do the two axes show? What would you say is the overview of trend of the graph? And the last one, what are some important data we should include? ซึ่งตรงนี้มันเหมือนเป็นการตอบคำถามพวกนี้เลยนะคะอ่ะ งั้นเรามาดูกันทีละข้อนะคะ เราจะเอาคำตอบเรื่องนี้จากตรงไหนคะ What does the paragraph show?
The on the
The box, the box, right. โอเคคำตอบอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แต่ถามว่าลอกไปเลยได้ไหมคะอาจารย์
No, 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 no.
No นะคะ คือถ้าลอกเนี่ยก็ได้เรื่องของคำตอบนะ แต่ไม่ได้เรื่องภาษา เพราะคุณไม่ได้แสดงศักยภาพทางภาษาให้เห็นนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องมาแปลงนะคะ รูปประโยคเอยแล้วก็เรื่องของคำศัพท์นะคะ นี่คือจุดที่หนึ่งข้อ 2 ค่ะ What do the two axes show? What do the two axes show? X ตัวนี้แปลว่าแกนเนาะนะคะอ่ะแกนที่ 1 แกนที่ 2 มัน refer ถึงอะไร ถ้าดูจากตัวตอนบน อันนี้คือจำนวนอะไรคะ
เงินมัน
จำนวนเงินเนาะ ถ้าด้านล่างล่ะคะ ด้านล่างเป็นปีใช่นะคะ
Time year.
ซึ่งมันจะสอดคล้องตรงนี้เลย เพราะว่าตรงนี้บอกว่าเป็นเรื่องเงิน ซึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่าย กับอีกอันนึงนะคะ ตรงนี้เป็นปีใช่ไหมปีมันก็จะมีตั้งแต่ปี 1993 จนถึงปี 2013 นั่นเองโอเค ฉะนั้นตามนี้เลยนะคะ เราต้องมาอธิบายว่าไอ้สองแกนนี้คืออะไรในประโยคเดียวกัน ซึ่งถามว่าเราต้องอธิบายไหมจริงๆอ่ะมันอยู่ตรงนี้แล้ว มันอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ โอเค ต่อมา overview trend ค่ะ เราก็จะเห็นว่าอ่ะมีจุด peak ถูกไหม แล้วมีอะไรอีกที่โดดเด่น ก็คือไอตัว holiday เส้น holiday เนี่ย มันพุ่งปิ้วเลย นี่คือเด่นสุด ที่เห็นสุดนะคะ อ่ะคำถามต่อมาค่ะ อันนี้มีตัวเลขนิดนึงนะนะคะ เราก็เอาตัวเลขเข้ามา include ได้นะคะ จากตั้งแต่ตรงนี้เป็นเลข 9 นะคะ จนแตะมาถึงยอดตรงนี้คืออยู่ที่ประมาณ
7,000 ล้าน
เกือบ 27 ยังไม่ 27 เนาะ มันใช้คำว่า almost นะคะ almost โอเคนะคะ ต่อไปนะคะข้อ 4 นะคะ คราวนี้แล้วมันมีข้อมูลอื่น ๆ อีกไหมที่น่าสนใจที่น่าจะเอามาพูดถึง ตะกี้ก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่อง main feature ไปละนะคะ คราวนี้เราจะเพิ่มข้อมูลไปหน่อยมีอะไรที่น่าสนใจอีก อุ้ยมันขึ้นนะ มันขึ้นแต่ขึ้นไม่สุดนะ มันไปยังไงคะ มันดิ่งลง แล้วมันก็
ขึ้นอีกรอบ
ยังไปต่อได้ ยังไปต่อได้ ใช่ไหมมันยังไปต่อ แต่ว่ามันอยู่ในระดับเดิม แล้วมันก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้นในปีต่อไป เห็นไหมคะ ภาพเป็นอย่างนี้นะ แล้วด้านล่างล่ะคะ มีอะไรน่าสนใจ เราต้องอย่าพูดแต่อันบนเพราะไม่ โอเค เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะลืมข้อมูลที่สำคัญไปได้ อันล่างเนี่ยมันก็จะพอไปด้วยกันเนาะแต่ว่ามันไม่ได้แบบ peak เหมือนอันแรก ถูกไหมคะ มันไม่ได้peak เหมือนอันแรก อ่ะ แล้วก็มันก็นิ่งคงที่นะคะ ใช้สีเขียวเนี่ยแปลว่ามันเพิ่มขึ้น ใช้สีเหลืองแปลว่ามันคงที่ stable ใช้สีแดงแปลว่ามันลดลงเนาะนะคะ โอเค น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าเข้าห้องสอบ IELTS เราไม่สามารถนำเครื่องเขียนไปได้ ถูกไหมคะ เออ ไม่งั้นเราต้องเตรียมปากกาสามสีละ <laughs> นะ อ่ะ โอเค แต่เราต้องมี mental image อันนี้เป็นตัวอย่างของ writing นะคะ เป็นตัวอย่าง writing เดี๋ยวให้เวลาอ่านนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าที่เขาเขียนมาได้อย่างเงี้ยเขาแปลงมาได้ยังไง อุ๊ย คุณนิดลงพื้นที่แล้ว <laughs> อย่ามานะ อย่ามานะ อ่ะโอเค อันแรกเราให้ดูอะไรนะคะลูก หากราฟ What does the graph show? What does the graph show? ฉะนั้นตรงนี้มันต้องขึ้นที่ประโยคแรกเลยนะคะ The line graph shows the amount นะคะ of money อยากให้คุณนิดกลับขึ้นที่เดิมไหมคะ <laughs> ไปที่ชอบที่ชอบนะ อ่ะโอเค มามาโอเค แหมเด็กไทยกลัวไม้เนาะเด็กไทยกลัวไม้เราต้องไม่ตายไม้สิคะลูกนะอ่ะเราจะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยก็คือตรงที่คุณนิดไฮไลท์นั่นเองนะคะ สีฟ้านะประโยคแรก The line graph shows line group เฉยเลยนะคะ The line graph shows the amount of money in billions นะตรงนี้เขาใช้คำว่า in billions เพราะอะไร เพราะว่ามันมีหน่วยตรงนี้ถูกไหมคะ ที่เป็น billions นะอ่ะโอเค เดี๋ยวคุณนิดทำเป็นภาพตรงนี้ให้ดูนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลย the line graph ตรงกับคำว่า the graph ไหม แล้วมันเป็นกราฟประเภทไหน มันเป็น line เป็นบอกเลยว่าเป็นกราฟเส้นนะคะ กราฟเส้นที่อะไรเอ่ย ที่แสดงถึง the amount of money มันก็จะไปตรงกับคำว่า the spending ถูกไหมคะ เห็นไหมเขาเปลี่ยนมีการเปลี่ยนคำเนาะ in billions เฮ้ย billions เนี่ย ในตรงนี้ไม่มีบอกนี่นา แล้วเขาไปเอามาจากไหนนะ เอามาจากตรงแกนนี้ ถูกไหมคะ billions นะคะ แล้วหน่วยเป็นอะไรด้วย of pounds นะคะ หน่วยเป็น pounds นะ ไม่ใช่ US dollar นะคะ แล้วใครเป็นคนใช้ตังคะ ใครคะ UK residents เนี่ย มันก็เป็นตรงกับคำว่า people from the UK ใช่ปะนะคะ แล้วไอ้ตรง visit abroad มาจากไหนเอ่ย อ๋อ อันนี้เป๊ะเลย visit abroad นะคะ ครบไหมครบไหมครบยังขาดปี ปีตั้งแต่ช่วงไหนคะ ปี 1993 ถึง 2013 ครบไหมคะ ค่ะ
เราจะใช้ grammar ยังไงคะแบบ verb อะไรอย่างเงี้ย
โอเค อ่ะ ถ้าเป็น describe ภาพนะคะ ถ้า describe ภาพเราจะ อันนี้ใช้ present simple present simple แต่ถ้าพูดถึงตัวปีเนี่ย ว่าเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เราจะใช้เป็น past sim past sim นะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ <laughs> โอเค เห็นไหมคะ เนื้อหาครบ check point check มีปี มีเรื่องหน่วยเงินด้วยนะคะ มีแกนตั้งนะ แกนแนวนอน แล้วก็คำศัพท์ครบ แต่เขาเปลี่ยนคำรูปแบบของภาษาไปนะคะ ต่อมาค่ะ มาที่part นี้ละ ก่อนหน้านี้เป็น introduce the graph เนาะ อันต่อมาเราต้องพูดถึง main features หรือ trend trend ที่ว่าเนี่ยก็คืออันที่มันขึ้นอันนี้ถูกไหมคะ อันที่มันขึ้นจุด peak นะคะ เราก็จะเห็นว่าไอ้เส้นเนี้ยมันคือเส้นของอะไรนะคะ เส้นของ holiday นะ เส้นของ holiday ซึ่งไอ้ holiday เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวก่อน ช่วงนี้ค่ะ overseas holidays เนาะ overseas holiday เฮ้ยคำว่า overseas มาจากไหนเนี่ย overseas มาจากไหน มาจากกราฟใช่ มาจากกราฟ แต่ตรงนี้ก็คือตรงกับคำว่า visit abroad อย่างหนึ่งที่ต้องระวังเวลาเราทำ task นี้ค่ะ คือห้ามใส่ข้อมูลนอกเหนือจากที่เขาให้มาใน text โอเคไหมมโนขึ้นมาเองไม่ได้นะคะ เรามาบอกว่า เฮ้ย เออคนเขาไปต่างประเทศกันเยอะเพราะว่าช่วงมันเป็นช่วงก่อนโควิด อันนี้ไม่มีใน text ไม่ต้องเอามาใส่ ถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ข้อมูลจากนอกเหนือจากกราฟเนี่ยไม่ใช่ละ มันจะเป็น opinion ไปละนะคะอ่ะย้อนกลับไปนะคะ ตรงนี้เราเจอคำว่า อุ้ยโทษค่ะปึ๊บโอเค เราเจอคำว่า largest sum of money largest sum of money คืออะไร ก็คือจุด peak สีแดงตรงนี้แหละ ใช่ไหมคะ ก็คือจำนวนเงินนะคะ เม็ดเงินที่ใช้จ่ายสำหรับเรื่องของการ travel นั่นเองนะคะอ่ะแล้วเขาก็บอกด้วยว่ามันเป็น huge growth เนาะดูคำศัพท์นะคะ huge growth อ่ะต่อไปนะคะ อีก paragraph ต่อมาเนี่ย ไม่ใช่ paragraph sentence ต่อมาเขาก็พูดถึงรายละเอียดละนะคะเพราะเราได้เทรนมาแล้วเนาะคราวนี้เรามาใส่เรื่องของ detail บ้างนะคะดังจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปีหนึ่งในช่วงปี 1993 เขาเริ่มจากตั้งแต่เท่าไหร่ลูก ตรงนี้ 9 ขึ้นไปยังจุดนี้ซึ่งแตะอยู่ที่ระดับ 27 นะคะ 27 billion pounds นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาใช้คำว่า triple อุ้ย triple แปลว่าอะไรเอ่ย คูณ 3 โอ้นี่คำเก๋เนาะ มากขึ้น 3 เท่านะ มากขึ้น3เท่า แทนที่จะใช้แค่ increase three times การใช้ triple เก๋ขึ้นไปเลยถูกไหมคะจาก 9 billion to almost 27 billion pounds นั่นเองนะคะอ่ะอันนี้เป็น evidence อันหนึ่ง ต่อมาค่ะเราจะไปพูดถึงภาพตะกี้ที่เป็นตัวสีแดงมันขึ้นขึ้นลงลง อันนี้จะอธิบายยังไง เราก็เริ่มจากสีแดงก่อน There was a sharp fall นะคะ There was a sharp fall ทีนี้ตอนที่หนูข้างหน้าถามมาว่า เอ๊ะ ตรงนี้ใช้ tense อะไร ย้อนกลับไปตรงนี้นิดนึง อันนี้ใช้เป็น tense อะไรคะลูก Was spent past tense past sim นะ past sim อ่ะ มาประโยคต่อมาค่ะ ตรงนี้เขาก็ใช้เป็น tripled ก็ใช้เป็น past simple เหมือนกัน กับอีกอันนึงค่ะ อันนี้เราเห็น verb อะไรเอ่ย was เนาะ แล้วก็ there were ทีเนี้ย อันเนี้ยเขาใช้เป็น past แล้ว เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าก็พูดถึงอดีต สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต นั่นเองนะคะ ในขณะที่อันเนี้ยมันเป็น fact บอกว่ากราฟเนี้ยมันแสดงถึง อันแรกอะใช้เป็น present sim อันหลังสุดหลังๆเนี่ยก็จะใช้เป็น past sim ดูเวลาดีๆนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะมาเจอคำว่าthere was a sharp fall. There was a sharp fall ก็คือหมายถึงตัวเลขเนี่ยมันตกลงไปเนาะตกลงไปแตะที่เท่าไหร่เอ่ย over 21 billion จะสังเกตว่าเขาก็จะ include ตัวเลขมาด้วยไม่ใช่แค่บอกเทรนขึ้นลงเฉยๆ มีตัวเลขเข้ามาด้วยจะทำให้โครงสร้างประโยคมันเก๋ขึ้นนะคะ และต่อมาเขาบอกว่า figures เนี่ยมัน stabilize stabilize แปลว่าอะไรเอ่ย stabilize มันคงที่นะ stabilize นะคะ over the next few years มันก็ยังขยายมาอีกสัก 2-3 ปีถูกไหมคะ ใช้คำว่า over the next few years แทนที่จะบอกว่าเป็นfrom 2010 to 2012 โอเค ต่อมานะคะส่วนที่เป็นสีเขียวค่ะ however มีการใช้คำเชื่อมเนาะให้มันแบบดูพีคขึ้นมา